ค่ะ อ่าลุงจะไปไหน
แม่ไม่ไปเหรอ แม่ทางไหนพ่อ
ลุงจะไปไหนคะ อ๋อไปกินข้าวที่เตางอย
ทางไหน เราเหรอ แม่เข้าไปร้านรถ
เออมืดจังเลย
เพราะลุงไม่ได้บอกว่าจะไป
ก็เลยไม่รู้
อ๋อน้องพลอยก็ไป อ๋อ
ยืด ตัวแบบ
อ๋อนั่งรอก่อนน้องน้ำมนต์บอก โอ้ป้าป้าแตน แต่งตัวสวยนะนี่
เอ้าเดี๋ยวเธออยู่สุปราเขาอยู่แล้ว
เอ อ
ช้างเมาจากอะไร
ก็สวยใส่ตัวเล็กๆเนาะเสื้อเพลือก็งามอยู่เลยล่ะ
เสื้อยืดถ้าตกชีพร้อมไปแล้ว
เสื้อแบบสบายๆเนาะ
หลายชื่อนะเนาะ
ตัวตัวเล็กๆใส่อะไรก็ใส่สบาย
พาเด็กๆไปเที่ยวไหนเนาะ กินข้าว ไปกินข้าว พี่นาที
ๆไปกินข้าวกับพี่นาทีนะคะ
ไม่ได้พาลูกไปไงไม่พาลูกไป
ค่ะ พาลูกๆไปกินข้าว อ่ะโอ้ก็ไปบ่ โอ้โอ้ก็ไปเด้อ
หาร
หาร
ให้กินฟรีๆนะหาร
อ๋อหาร
หารอย่างเดียว
ใครไปก็ต้องหารเนาะ
หาร ไหว
อิ่มละ
อันนี้อยู่ดอก เอามาล็อกบ้านให้ไหมกุญแจมากค่อยล็อกเองค่ะ แล้วไม่นอนค่อยอย่างนั้นล็อกบ้านนะ
เดี๋ยวจะไปเลย
ถ้าเขาโต้ไปกินนั้นโอ้นนกินก็เลยว่าสบู่สบู่
ไปว่าทุกคนบอก
อืม
พอพอนะ
ใจอยู่อ่ะ
มึงไปบอก
เอออมก็ไปแล้วทำหน้าแล้ว
ตาได้กินข้าวแรงมาตามีใบนำบ่
เออเออ
ไปโลดตามีไป
เพราะว่านอนพออยู่นี่
อ๋อตาจะมา
เออเออ
ตาจะมานอนเฝ้าบ้านให้
เออเออแล้วอย่างล็อกแล้วอย่างล็อก
เออล็อกให้เรียบร้อยเลย นิกกี้ หลบรถเด้อ นิกกี้เฝ้าบ้านเด้อ
เราอยู่ฝั่งนี้ถูกแล้วเพราะว่าลุงก็เอาตูไปฝั่งนี้นะคะ
จ้า
ห้าร้อยไลค์ลงเสร็จมามากระโดดมาเครื่องนี้เลยนะคะอีกยี่สิบไลค์นะคะแล้วเรากระโดดมาเครื่องนี้นะคะ ยาวจะลงไลค์นะคะ เครื่องนี้นะคะ อีก อีกสิบเจ็ดไลค์นะคะก็ ก็ก็กระโดดมาเครื่องนี้เลย ไปแล้วไปแล้ว ติดต้องไปฝั่งนี้
ไปแล้วนะคะ พาลูกๆไปกินชาบูนะคะเนาะ น้องใบบุญเดินสายตลอด ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามด้วยนะคะสวัสดีค่ะ